ก็ขอเจริญพร ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ที่ติดตามรับชมรับฟังเพจไลฟ์สดทางวัดคีรีวงก์อยู่ทางบ้านทุกคนทุกท่าน พบกันในค่ำคืนวันที่ 28 ธันวาคม 2564 วันอังคาร วันนี้วันอังคารวันจันทร์มามี
อังคารครับ
วันอังคารที่ 28 ในค่ำคืนนี้ก็มาพบกันเกี่ยวกับการนำสาระดีๆ มาดูแลสุขภาพ เกี่ยวกับการใช้ยาสมุนไพร ในครัวเรือน เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด ในการดำรงชีวิตและก็รู้จักการ ใช้ยาสมุนไพรในครัวเรือนให้เป็นประโยชน์หวังเป็นอย่างยิ่งว่า เราท่านทั้งหลาย จะได้ประโยชน์อย่างสูงสุดในการรับชมรับฟังเพจไลฟ์สดวัดคีรีวงก์ เจริญพรโยมคุณปู่เล็กอสม.ตำบลแก้วแสนและก็
ชาลิต ชาลิต
ยันยงจ้อย CHA เจริญโยมหมอ
ชาลิต
เดี๋ยวโยมหมอ อยู่อุบลนะโยมหมอชลิตโยมหมอชลิต
ชาลิตชาลิตชาลิต
โยมหมอชลิตเจริญพรสบายดีนะโยมหมอชลิต สมคิดย้อยนวลพันสมบัติทุกๆคนทุกท่านคืนนี้เรา ได้นำน้อมนำสาระดีๆเกี่ยวกับเกร็ดยาตำรับยาของหลวงปู่ พี่เตจิน ของหลวงปู่วัดคีรีวงศ์หรือว่าหลวงปู่เจียมในอดีตที่ท่านได้รับการศึกษาและเรียนถ่ายทอดมาจาก หลวงปู่พันหลวงปู่แดงหลวงปู่ลอบไล่ยุคมาเรื่อย 4 5 5 ยุคนะในค่ำคืนนี้ เราจะพูดถึง การรักษาพิษ นะพิษงู หรืองูที่ฉกกัดเราไม่แน่ใจว่ามีพิษหรือไม่มีพิษ แต่คนโบราณนะโยมคนโบราณเนี่ยจะเจริญพรโยม VIL
วิไลวรรณ
วิไลวัน อุมพรแล้วก็ TSAEE จ้ะ โยมหมอชลิตสบายดีนะ
ฐานเน่
ทุกคนสบายดีกันทุกๆคนนะจะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แล้วโยมลี อยู่สุราษฎร์ได้อยู่ไหนนี่ นะ เอาดีครับจะมีโยมบริจาคแคปซูลครับติดต่อที่ใครครับอาจารย์ ก็ติดต่อมาเลยโยมหมอชลิต 062-353-6899 นะ ให้เขาโทรหา ก็ได้ 062-353-6899 โยมหมอชลิตอนุโมทนากับโยมที่ร่วมบริจาคแคปซูลนะช่วงนี้เราจะต้อง ช่วงนี้การกำลัง เร่งอัดยาเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน สำหรับคนที่ กินเพื่อดูแลสุขภาพตอนนี้ก็โควิด 5 ก็โอไมครอนมันก็ จากการประกาศของกระทรวงสาธารณสุขก็ยกระดับ 3 มันมีระดับ 5 นะระดับ 3 เพื่อ ในการเฝ้าระวังก็เราดูตามข่าวตามหน้าหนังสือพิมพ์และก็ตามทีวีนะโยมว่าตอนนี้ทั้งประเทศก็500กว่าคนนะก็ต้องระมัดระวังกันด้วย นะโยมศรีรานาโยมเจืออาจารย์วิจัยละมุดอำนาจศรีใสเอาเลยนะพูดถึงเกร็ดยาในค่ำคืนนี้ เตรียมสมุดปากกาเรียบร้อยพร้อมที่จะจดสิ่งที่เป็นประโยชน์ในการดำเนินชีวิต นะอาจจะเป็นประโยชน์กับโยม ไม่มากก็น้อยโดยตรงหรือโดยอ้อมนะจ๊ะถ้ามัวแต่ ว่าเดี๋ยวค่อยจดเดี๋ยวค่อยทำเดี๋ยวค่อยว่าเดี๋ยวก็ไปหาหมอมันจะสายบางครั้งบางโอกาสนะโยมปราณีโยมอ้าวก๊อบถึงบ้านยังก๊อบ ใบกบรมดำถึงบ้านยังก๊อบก๊อบ คืนนี้เราจะแนะนำเรื่องเกร็ดยาเกี่ยวกับพิษงู คนที่มีปัญหาหรือ เจออุบัติเหตุเกี่ยวกับงูฉกงูขบงูกัดก็แล้วแต่ภาษาที่เรียก ทำยังไง ถ้าบางทีไปหาหมอไม่ทัน ไป ฉีดเซรุ่มไม่ทันบ้านอยู่ไกลหมอดึก ดึกดึกดื่นไม่รู้จะทำยังไงแต่บังเอิญว่าข้างบ้านนะโยม ข้างบ้านเนี่ยมันมี กะเพรานะกะเพราแดงเรื่องนี้จะเล่าให้ฟังโยมมันมีที่มาที่ไป เมื่อสมัย หลวงปู่ท่านรักษาคนด้วย รักษาคนที่โดนงูกัดเนี่ยท่านเล่าให้ฟังว่า สมัยนั้นเนี่ยตอนที่ท่านเป็นพระบวชพระใหม่ๆนะ ท่านก็อันนี้เป็นสิ่งที่ท่านเล่าให้ฟังสมัยก่อน ว่าในขณะที่ท่านรักษาคนโดนงูกัดเนี่ยเป็นผู้ป่วยที่โดนงูกัดมา ถามแล้วก็ไม่รู้ว่างูอะไรกัดผู้ป่วยเนี่ย ขึ้นจ้ำเขียวๆหมดทั่วตัว กว่าจะมาหาหลวงปู่เนี่ย 3-4 วันแล้ว พอมาถึงหลวงปู่ 3-4 วันแล้วเนี่ย ถามแล้วก็ไม่รู้ยังไง บังเอิญว่าท่านเนี่ยก็ได้รักษาตาม แบบครูบาอาจารย์ นะแบบครูบาอาจารย์เสร็จเรียบร้อย ผู้ป่วยเนี่ย ท่านก็ให้กลับบ้านไป พอตกตอนกลางคืนเนี่ยนะพอตกตอนกลางคืน ก็มีครูบาอาจารย์ของท่านเนี่ยมานิมิตมาเข้าฝันว่า ให้ใช้ สมุนไพรชนิดนี้ที่มีชื่อว่า กะเพราแดง เนี่ยท่านเล่าให้ฟังเป็นกะเพราแดง ท่านก็เล่าให้ฟังว่าเอากะเพราแดงยังไง ก็เอาทั้งก้านทั้งใบทั้งดอกคือทั้งห้ารากต้นดอกใบ ก้านทั้งหมดเนี่ยนะของกะเพราแดง นะ เอามาล้างให้สะอาด ตำให้ละเอียดเลย เอาล้างให้สะอาดสับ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 แล้วก็พาไปตำให้ละเอียด นะหยิบมาหนึ่งกำมือ แล้วผสมกับเหล้าขาวหนึ่งแก้วเป๊กคือหมายความว่า ตำให้ละเอียดผสมเหล้าขาวนะ 1-2 แก้วเป๊ก เมื่อผสมกับเหล้าขาว 1-2 แก้วเป๊กแล้วก็บีบกรองเอาแต่น้ำ แล้วก็ให้รับประทาน ไปหนึ่งแก้วเป๊ก บีบปากเลยโยม บีบปากเลยให้รับประทานหนึ่งแก้วเป๊กที่เหลือเอากากเนี่ยพอกบริเวณที่งูกัด ไม่รู้ว่าจะเป็นงูอะไรกัดแต่ว่าหาต้นสายปลายเหตุไม่ได้ นะ มันจะช่วยในการดูดพิษและยับยั้งไม่ให้ผู้ป่วยนั้นลุกลามและเสียชีวิตได้เพราะบางครั้งเราไม่รู้บางทีมันอยู่ในที่มืดแล้วมันฉกกัดเอา ท่านก็ได้มาจาก ครูบาอาจารย์ของท่านที่มาสอนมานิมิตให้ว่าเนี่ยใช่อย่างนี้ แล้วคนที่ท่านรักษาเนี่ยท่านก็ให้ สั่งความมาให้กลับมาอีกครั้งหนึ่ง ท่านก็ใช้ จากกะเพราแดงทั้งห้า หนึ่งกำมือตามละเอียดผสมกับเหล้าขาวสองแก้วเป๊กเป๊กที่หนึ่งบีบกรองแล้วก็ให้กินส่วนเป๊กที่สองพร้อมกับกากก็นำไปพอกบริเวณที่งนงูกัดเนี่ยโยม3 วันตอนที่ท่านเล่าฟังเนี่ย3 วันหายปกติ นะก็เลยท่านก็ได้จดบันทึกมาว่าเป็นเกล็ดยากลางบ้านเกล็ดยาภูมิปัญญาของหมอกลางบ้านก็คือท่านได้รับการ นิมิตมาอันนี้คือเล่าให้ฟังถึงที่มาที่ไปในการใช้กะเพราแดงว่า ท่านใช้ กมลทิพย์เจริญพรวรรณาลูกศรแล้วก็ต้อยแล้วก็ทุกคนนะจ๊ะนี่คือความเป็นไปมา เกล็ดยาตอนที่320 20อะไรมาบิง
323
320
3
23นะเกล็ดยาภูมิปัญญาว่าด้วยกะเพราแดง ที่หลวงปู่ท่านสอนและก็เล่าให้ฟัง อาตมาก็เลยได้ใช้ และปรากฏว่าเกิดผลดีสำหรับคนที่โดนงูกัด นะเกิดผลดีสำหรับคนที่โดนงูกัดนี้ปนั้นก็เลยมาถ่ายทอดให้กับญาติโยมทุกท่านที่อยู่ทางบ้านว่า หากว่าลูกหลานญาติพี่น้องหรือว่าคนป่าคนสวนคนทำไร่ทำนาเกิดโดนงูกัดแต่ไม่รู้ว่างูอะไรกัดจะทำยังไง เราก็ใช้แบบนี้นะโยมลองดู วิ่งไปที่เรือให้ลูกหลานเนี่ยหากะเพรามาหนึ่งกำมือทั้งกันเอาไปตำให้ละเอียดแล้วก็ผสมกับเหล้าขาวบีบเอาแต่น้ำหนึ่งแป๊กให้กินอีกส่วนหนึ่งที่เป็นกากนำมาพอกบริเวณ ที่งูกัด เช้าเที่ยงเย็น3เวลา3วันหายปกตินี่อาตมาเห็นมากับดวงตาสองข้างแล้วก็ได้ช่วยเหลือชาวบ้านมา ในตอนที่สมณมาเป็นสามเณร นี่ก็เลยมาถ่ายทอด กัญญาภูมิปัญญาในค่ำคืนนี้ว่าด้วย ยาแก้พิษงู กัดทุกชนิด เราไม่รู้ว่างูอะไรเนี่ยจดไว้โยมนะเป็นประโยชน์แก่โยมถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์โยมจดไว้เลย โยมอนันต์โยมป๊อกแล้วก็โยมพีเฮเจริญพร
ภาวินี
โยมพีอาร์โยมภาวินีโยม อ่านไม่ออกนะ ก็ขอเจริญพรทุกคนทุกท่านที่เราช่วยกันสืบสานภูมิปัญญาของชาติเพื่อให้เกิดประโยชน์อันสูงสุดในการดำเนินชีวิตและใช้อย่างถูกต้อง อย่ามัวรอแต่ ว่าเดี๋ยวค่อยไปหาหมออย่ารอแต่วาสนาเดี๋ยวค่อยทำเดี๋ยวมีหมอมาช่วยเหลือบางครั้งถ้าเราติดอาวุธติดความรู้ ติดของดีๆไว้จดใส่สมุดไว้ติดบ้านติดครัวเวลาเจ็บไข้ได้ป่วยก็จะได้ ช่วยเหลือตนเองได้ ไม่ ช้านะนี่คือประโยชน์จากการใช้ กะเพราแดงทั้ง5ตามที่หลวงปู่ได้สอนมานะโยมประเทือง ต่อไป ถ้าหากว่า ไม่มีกะเพราแดง ก็มีอีกวิธีหนึ่งนะรู้จักใบนุ่นไหมโยมใบนุ่นน่ะที่มันเป็นที่เราเอาพอมันสุกลูกเขียวๆยาวเนี่ยสุกแล้วเราเอา มาจุกหมอนทำเป็นหมอนนอนนะรู้จักใบนุ่นไหมถามก่อนใบนุ่นนะโยมรู้จักไหมจ๊ะถามก่อน โยมประเทืองรู้จักใบนุ่นไหมพี่ต้อยรู้จักใบนุ่นไหม SAFTS อ่านไม่ออก
สถิต
สถิตถามก่อนว่าทุกคนรู้จักใบนุ่นไหมใบนุ่นเนี่ย มันก็จะต้นใหญ่สูงๆเป็นไม้เนื้ออ่อนแล้วก็มันเวลามันออกดอกแล้วมีลูก ประมาณคืบหนึ่งลูกเท่าแขนเนี่ยเขียวๆเวลาสุกแล้วก็จะดำถ้าแก่นี่เอาเม็ดมากินอร่อยนะรู้จักนะรู้จักคุณปู่เล็กรู้จักใบนุ่นจดไว้ด้วยนะสมคิดรู้จัก ใบนุ่นรู้จักค่ะปราณีโอ้ขอบคุณมากทุกคนรู้จักใบนุ่นนะนี่คือยอดยาที่หลวงปู่ท่านได้สอนอาตมาไว้ก็เลยมาถ่ายทอดให้โยมว่า ถ้าใคร โดนงูกัดงูพิษหรือไม่มีพิษทุกชนิดเนี่ยทำยังไงนะจ๊ะโยม ขั้นตอนแรก ก็ไปขุดเอารากนุ่นมานะรากนุ่น เอารากมาสักประมาณสักคืบหรือสองคืบแล้วแต่โยมขุดมาแล้วก็ล้างให้สะอาดนะขุดมาแล้วก็ล้างให้สะอาดเมื่อล้างให้สะอาดเรียบร้อย เอาฝาหม้อดิน ฝาหม้อดินข้างบ้านนะล้างให้สะอาดแล้วก็ฝนกับฝาหม้อดินฝน แล้วก็เอารากเนี่ย จุ่มกับเหล้าขาวแล้วก็ฝนแล้วก็จุ่มกับเหล้าขาวแล้วก็ฝนจนเป็นครีม นะ ฝนจนเป็นครีม ให้ได้ประมาณสัก หนึ่งถ้วยชาจีนนะฝนตั้งเหล้าขาว แล้วก็เอารากของนุ่นเนี่ยตั้งบนฝาหม้อดินฝนอย่างเนี้ยฝนแล้วก็จุ่มน้ำเหล้าฝนจนได้ประมาณหนึ่งถ้วยชาจีนจำไว้นะโยม เมื่อได้โยมปราณีรู้จักโยมหนูติ้วรู้จักไหมคะรู้จักค่ะก้านตองรู้จักนะคะใบนุ่นรากนุ่นนะคะรากของต้นนุ่น เมื่อฝนให้ได้หนึ่งถ้วยชาจีนแล้วขั้นตอนต่อไป นะจ๊ะ ให้คนป่วยที่โดนงูกัดแล้วบีบปากเลยโยมกรอกให้กินเลย กรอกให้กินเลย กรอกให้กินเลย หลังจากนั้นนี่คือชุดที่หนึ่งบีบปากและกรอกให้กินทำมาอีกครั้งหนึ่งทำฝน แล้วนำไปพอก บริเวณที่โดนงูกัด เอารากของต้นนุ่นน่ะฝนให้กับเหล้าขาวฝนให้ข้นเลยให้เป็นครีม กับหม้อดินนะฝาหม้อดินแล้วนำไปพอกบริเวณที่งูกัดเช้าเที่ยงเย็น3 เวลาประมาณ3 วัน 7 วันหายปกติอันนี้คือที่หลวงปู่สอนมา ก็เลยนำมาถ่ายทอดให้โยมว่ามันเป็นประโยชน์สำหรับเราท่านทั้งหลายที่อยู่ตามท้องนาตามทุ่งท้องไร่หรืออยู่ตาม ตึกรามบ้านช่องหรือว่าตามบ้านคอนโดบ้านจัดสรรบังเอิญน่ะมันเกิดอุบัติเหตุแต่ไม่เกิดได้ดีแล้วโยม แต่ถ้าเรามีความรู้และเราใช้ว่ามันพอดีบังเอิญข้างบ้านเรามันมีต้นนุ่นนะโยม พอมีต้นนุ่นเราก็ขุดมาทำให้เกิดประโยชน์นี่วิธีการทำวิธีการใช้แบบนี้ทำไมมีใบนุ่นก็ใช้ใบกะเพราแดงสองอย่างนั้นนะจ๊ะโยม นี่คือเกล็ดยาตอนที่324นะ323ว่าด้วยใบกะเพราแดงทั้ง5รักษาโดนงูพิษทุกชนิดกัดพิษหรือไม่มีพิษ ขณะที่สองถ้าไม่มีกะเพราแดงก็เอารากของนุ่นนะจ๊ะ แก้พิษงูทุกชนิดที่กัดนะสองอย่างนะโยมจำไว้และจดว่าโยมมันจะเป็นประโยชน์สำหรับโยม ที่อดสามา ให้โยมเนี่ยเสียสละเวลาก็มาพบกันทุกค่ำคืน1 ทุ่มเป็นต้นไปเพื่อนำสาระดีๆเกล็ดยาภูมิปัญญาของหมอโบราณ ที่หลวงปู่ได้สอนและก็ได้อบรมอาตมาเพื่อให้เป็นประโยชน์แก่ชาวบ้านและประเทศชาติและประชาชนที่สนใจเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพนะสอนเกล็ดยาแล้วนะ รู้จักไหมอ่ะก้านตองรู้จักใบนุ่นไหมเอามาคม รู้จักนะรากของนุ่นนะต่อไปเราก็จะมีข่าวประชาสัมพันธ์อีกนะจ๊ะ ก็ ในวันที่10 11 12 มกราคม 2565 ก็จะมีกิจกรรมในการอบรมในการ เรียน ทำสมุนไพรเป็นอาหารกินอย่างไรให้ ปลอดภัยต่อโรครุ่นที่5รับแค่50 คน วันที่10 มกราคมก็เริ่มเรียนตั้งแต่8 โมงเช้าสอนเรื่องการทำ เส้นหมี่สมุนไพรเพื่อรักษาโรคเช่นมีปัญหาเรื่องตาเราก็สอนเรื่องเอาเส้นหมี่ทำเส้นหมี่กับสมุนไพรกินแล้วรักษาดวงตานะเป็นประเภทหมี่ทุกชนิดนะสอนวันที่10 1 วัน พอวันที่11เราก็จะสอนเรื่องการทำเครื่องแกงสมุนไพรเพื่อรักษาโรค คนที่ คือไม่จำกัดนะคะอ่านออกเขียนได้สามารถสนใจในการทำสมุนไพรเป็นอาหารอาหารสมุนไพรเป็นอาหารก็สามารถสมัครมาได้ทุกคน วันที่3เราก็จะสอนเรื่องทำฟุต
Fruity.
ตี้แล้วก็ทำวุ้นสมุนไพร3 วันพอดีท่านก็จะได้ความรู้และก็ปฏิบัติเป็นปฏิบัติจริงทำได้กลับไปดูแลคนในครอบครัวได้เสียอะไรบ้างไม่เสียอะไรแค่โยมสมัครมาแล้วก็ เตรียมสมุนไพรมาเราจะแจ้งไปว่าท่านเอาอะไรมาเอาขิงเอาข่าตะไคร้หรือว่าเอา กระเทียมกระชายหรือว่าสมุนไพรต่างๆเพื่อเอามารวมกันทั้งหมดทั้ง50คนแล้วก็จัดเป็นกลุ่มแยกเป็นกลุ่มกลุ่มที่1กลุ่มที่2กลุ่มที่3กลุ่มที่4กลุ่มที่5ทฤษฎีและภาคปฏิบัติทำจนเป็นเช่นเราใช้แป้งสมุนไพรแป้งมะเท้ายาม่อมผสมกับ สมุนไพรกี่สัดส่วนแล้วก็ทำยังไงให้มันเป็นวุ้นเป็นทำเป็นเส้นหมี่ออกมาโดยที่เก็บไว้โดยไม่มีสารกันบูดนี่คือสำคัญที่สุดนะจ๊ะโยมนี่คือข่าวสาร ประชาสัมพันธ์ ส่วน ก็เรื่องที่สองก็คือขออนุโมทนาโยมที่ร่วมกันบริจาคหินแกรนิตที่มาปูพื้นนะจ๊ะปูพื้นในการสร้างห้องเรียนสมุนไพร สร้างอาคาร ห้องเรียนสำหรับใช้อบรมสั่งสอนคนที่เข้ามาเรียน ในโอกาสหน้าก็ขออนุโมทนาทุกคนทุกท่านที่ร่วมบริจาคคนละ1แผ่น1แผ่นมานะจ๊ะตามกำลังของท่าน แล้วก็ ช่วงนี้ก็เหลือเวลา 2-3 วันก็จะส่งท้ายปีเก่า 2564 พรุ่งนี้ก็ 29 30 31 เหลืออีก 3 วัน ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เพราะฉะนั้นก็เลยอยากจะให้ เราท่านทั้งหลายได้รับ หัวข้อธรรมะดีๆในค่ำคืนนี้ก็คือ อย่ามัวแต่บิน ตามหาความฝันนะ อย่ามัวแต่บินตามหาความฝัน โดยการใช้ความคิดของคนอื่น แต่จงบินหาความฝันของเราที่คิดไว้และลงมือปฏิบัติก็จะประสบความสำเร็จ แต่ถ้าเราบินตามหาความฝันของคนอื่นเราจะไม่ประสบความสำเร็จชีวิตก็จะไม่มีความสุขเพราะเราหาฝันของคนอื่นแต่ไม่ได้หาฝันของตนเองเพราะฉะนั้น ในค่ำคืนนี้ ทาง วัดคีรีวงศ์หรือวัดน้ำตกได้น้อมนำเกล็ดยาภูมิปัญญาซึ่งเป็นตำรับยาของหลวงปู่ได้ออกมาเผยแพร่ ทำมาทุกค่ำคืนคืนไหนสะดวกก็จะ ถ้าไม่ติดภารกิจก็จะมาทำรายการ100 ตอนพิมพ์1ครั้ง100 ตอนพิมพ์1ครั้งตอนนี้เล่มที่3กำลังทำรูปแบบอยู่300 ตอนตอนนี้ก็จะเข้าสู่400 ตอนทำไปเรื่อยโยมมีเกล็ดยาเป็นแสนแสนเกล็ดก็เอาของที่อยู่ใกล้ตัวเนี่ยนะจ๊ะ เพราะนั้นทวนใหม่คืนนี้เรา มาพูดถึงสมุนไพรแก้พิษ งูทุกชนิดงูที่มี แก้พิษงูกัดทุกชนิด แล้วก็เป็นตอนที่322 23 กับ 24 คือกะเพราแดง คือมันความเป็นไปมาอย่างนี้ว่ามีคนมารักษากับหลวงปู่แล้วทีนี้ท่านก็รักษาไปทีนี้พอตอนกลางคืนก็มีครูบาอาจารย์มานิมิตแล้วก็มาบอกท่านท่านก็ลองทำรักษาปรากฏว่าคนนั้นหายก็เลยเป็นที่มาที่ไปอันนี้คือใช้กะเพราแดงส่วนใบที่สองก็คือรากสำนุ่นรากนุ่นน่ะมาฝนกับเหล้าขาวเป็นครีมกินไป1แก้วแล้วก็พอก1แก้วทำแบบนี้วันละ3เวลางูพิษทุกชนิดกัดก็หายจะปกตินี่อาตมาได้สัมผัสตอนเป็นสามเณรและก็เห็นในการรักษาแล้วหาย ยังไม่ตายเลยคนที่ท่านรักษาปัจจุบันนี้ก็ยังมีชีวิตอยู่โดนงูกัด นะยกเว้น ว่าเขาตัดขาทิ้งไปแล้วเพราะฉะนั้นเราท่านทั้งหลายได้ประโยชน์เต็มๆประโยชน์เต็มๆในการจดจำภูมิปัญญานะจ๊ะกะเพราขาวใช่ไหมคะกะเพราแดงคุณปู่เล็ก กะเพราแดงทั้งห้า นะกะเพราขาวไม่กะเพราแดงกับกะเพราเขียว ขาวกับแดงเขาเรียกอย่างนั้นแต่เขาใช้กะเพราแดงจำไม่ได้ นะคุณปู่เล็ก ก็อีกอย่างนึงก็คือเรื่องเบี้ยแก้นะเบี้ยแก้ที่ข้างในมีปรอทแล้วก็มีผงจินดาวาสนามณีเนี่ย ก็ ทำการทยอยส่งให้กับโยมทุกทุนทุกท่านแล้วนะจ๊ะเอาโกโก้ไม่หลับไม่นอนนะโกโก้อย่าลืมพรุ่งนี้มาค็อกเทลด้วยนะ มาค็อกเทลด้วย ขอบคุณเจริญพรทุกคนทุกท่านที่ให้เกียรติรับชมรับฟังเพจไลฟ์สดวัดคีรีวงศ์ ในค่ำคืนนี้สามารถรับชมในช่องทาง YouTube วัดคีรีวงศ์เว้นวรรคจังหวัดชุมพรและก็เพจวัดคีรีวงศ์เพื่อจะจดจำนำสิ่งดีๆเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันหวังอย่างยิ่งว่าเราท่านทั้งหลายจะได้รับประโยชน์อย่างสุดๆช่วงนี้ก็ดูแลสุขภาพกันด้วย เพราะว่าโอไมครอนเนี่ยมันกำลังเริ่มระบาดทำยังไงถ้าโอไมครอน ป้องกันไม่ให้เราติดโรคร้ายทำยังไงขั้นตอนง่ายๆนะจ๊ะโยมก็ต้มน้ำสมุนไพรต้มเครื่องต้มยำไว้รับประทาน ถ้าไม่มีอะไรแม้แต่หอมแดงหนึ่งหัวต้มน้ำหนึ่งแก้วกาแฟดูแลสุขภาพคนในครอบครัวกินรับประทานก็จะปลอดภัยได้ นะหากไม่มีอะไรแล้วแม้แต่ กระเทียม3 กลีบเคี้ยวไว้ละเอียดกินน้ำตามหนึ่งแก้วถ้ามีอาการเพราะอาการหนึ่งปวดหัว ไอ แล้วก็มีอาการทั้งหมด5อาการปวดหัวไอ กล้ามเนื้ออ่อนแรง แล้วก็เจ็บตามเนื้อตามตัวน้ำมูกไหลนะอาการของโอไมครอน เราคนไทยมียาสมุนไพรอยู่ในครัว การรักษาที่ดีที่สุดคือการรักษาสุขภาพยาที่ดีที่สุดก็คือยาในครัวบ้านเราในค่ำคืนนี้ก็ขออำนวยอวยพรให้แก่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ที่เข้ารับชมรับฟังเพจไลฟ์สดวัดคีรีวงศ์อยู่ในขณะนี้ก็ดี กลับเข้ามาย้อนดูย้อนหลังอยู่ก็ดีขอให้จงมีความสุขมีความเจริญอย่าได้ ติดโรคร้ายและก็ขอให้ มีหน้าที่การงานที่ดีตลอดปี 2564 และก็ปีต่อๆไป ในปี 2514 ยังอีกไม่กี่วันจะสิ้นปีแล้วนะก็จะขึ้นศักราชใหม่คิดใหม่ทำใหม่ ตั้งอกตั้งใจ ดูแลคนใกล้ชิดดูแลสุขภาพให้มีความสุขมีความเจริญอย่าได้เจ็บอย่าได้จนแล้วก็เรื่องการสวดยาหมาครอบน้อยหมาครอบใหญ่หมาเมตตาหมาเสน่ห์ก็ทั้งหมดไป
30นะ
20 30 วาระแล้วนะ
จะครบ 30 จ้า
สวดไปเรื่อยสวดไปเรื่อยจนครบกำหนด แล้วก็จะประกอบพิธีบวงสรวงแล้วก็ให้พราหมณ์บัณฑิตมาทำพิธีในการบวงสรวงแล้วก็ประกอบยาเป็นยาหมาครอบน้อยหมาครอบใหญ่สรรพคุณเนี่ย ก็จะตามโบราณเนี่ยเขาถือว่าเป็นรองจากจินดาวาสนามณีใครที่ยังไม่ได้ลงชื่อไว้จองไว้ก็อย่าลืมนะจ๊ะในค่ำคืนนี้ขอทุกคนทุกท่านจงมีความสุขมีความเจริญพบกันใหม่ในค่ำคืนพรุ่งนี้เจริญพร